สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายไพให้พ่อใหญ่โจเซฟพามาเก็บบักแอปเปิลน้อยไปตำ ยายไพอยากจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่หัวขวนยายไพ นี่ป่าผักหมจ้า ต้องให้เจ้าหน้าที่มาตัดหญ้าลงอีกรอบหนึ่งซะก่อน ผักหมจั่งสิเกิดมาให้เฮาเห็นเนาะจ้าเนาะ นี่คือป่าผักหม ด้านบนพุ้นเจ้าหน้าที่กำลังตัดหญ้ากัน เดี๋ยวยายไพเข้าไปเก็บบักแอปเปิลน้อยก่อนเด้อจ้า เอาถุงก่อน เอ้ย สอรี่ ผักหมก็ยังบ่ทันได้เห็นดอกพี่น้องจ้า เพราะว่ามันต้องตัดหญ้ารอบหนึ่งก่อนผักหมจั่งสิเกิด ต้นกระเทียมก็เป็นดอกหมดแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่ต้นกระเทียมพี่น้อง ต้นกระเทียมเป็นดอกแล้วนี่ เป็นดอกแล้ว แต่กระเทียมนี่บ่มีหัวเด้อพี่น้องจ๋า เป็นหยังติ เพราะกระเทียมเป็นดอก หัวของกระเทียมที่ยายไพเคยเอาไปผัดกินหวานๆนี่ สิกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นแบบคือฮากไม้เลย โอ้ย พี่น้องจ๋า มันตำบ่ทันได้ได้ มันยังหน่วยน้อย ดกดกข้างบนพุ้น มันหน่วยน้อยโพด นี่หน่วยแอปเปิล นี่แอปเปิลเขาก็หน่วยน้อยๆหนึ่งจ้า บ่สามารถสิเอาไปตำได้หรอกนี่ มันน้อยเกินไป อีกจักหน่อยยายไพจั่งสิมาใหม่นี่ แอปเปิลมันหน่วยน้อยโพด บ่ได้เลยพี่น้องจ๋า น้อยก็น้อยโพด มันบ่ทันได้ใหญ่ อีกจักอาทิตย์หนึ่งพุ้น น้อยๆก็ส้มอยู่ ยายไพเก็บเอาก่อนซั่น น้อยๆนี่ก็ส้มอยู่พี่น้องจ๋าเนี่ย ให้มัน ยายไพเก็บกันเด้อจ้า เอาจักกำก่อน